โอเคครับ ตอนนี้เราก็ จะไปที่นี่กันต่อนะครับ นิวซีแลนด์ ประเทศไทย นี่เราก็ไปกันต่อนะครับ ที่นิวซีแลนด์ประเทศไทย ไปดูซิว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะทุกคนนะ อีก50 กิโลนะระยะทาง เราจะขี่ไปนิวซีแลนด์ประเทศไทยกัน โอเคครับ เดี๋ยวอัปเดตเส้นทางให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ลงมาจากเขาพญาเดินธงแล้วนะทุกคนนะ เราจะไปต่อกันที่นิวซีแลนด์เมืองไทย เยี่ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ อีกประมาณ37 กิโล แล้วก็ขับตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็วิ่งมาแล้วทั้งหมด213 กิโลนะทุกคนนะ ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 9.3 ลิตร โอ้ ตอนนี้เงิน 1,000 บาทแล้วก็ได้เติมน้ำมันไป210 บาทตั้งแต่เช้า แล้วก็กินข้าว1จาน กับน้ำ1ขวดเป็น65 บาทนะทุกคน เป็น275 บาท โอ้เจอแก๊งด้วย X-Max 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 Forza โอ้โห ไปครับ โอ้ อีก12 กิโล11 กิโลครับ นิวซีแลนด์เมืองไทย โอ้ พระขับรถเสื้อ ขับรถพ่วงพ่อ โคตรเท่อะ ครับ โอเคทุกคนตอนนี้ระยะทางก็เหลือประมาณ3 กิโลโอ้4 กิโลนะ โอเคไป รอดูนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนอย่างในคลิปหรือเปล่า หรือว่าเราปักหมุดมาถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ นิวซีแลนด์ประเทศไทย ไป อ๋อน้ำมันเหลือ1 ขีด ตายแล้ว ขับจนลืมดูน้ำมัน โอ้โห ได้อยู่นะทุกคนนะ อ๋อ ได้อยู่ โอ้ คนนั่งเยอะ นิวซีแลนด์ ประเทศไทย เราก็มาถึงแล้วนะทุกคน นิวซีแลนด์ประเทศไทย โอเคทุกคน วันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา เที่ยง 46 นาทีนะ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว โอ้มีว่าววิ่งแล้วนะทุกคนนะ ขึ้นแล้วว่าวขึ้นแล้ว โอ้ นักแม่นปืนด้วยนะทุกคนนะ นั่งบันไดฟ้าด้วย มีแต่มือปืนทั้งนั้นเลยนะตรงเนี้ย โอ้นี่ก็มือปืนนะครับโอ้โห มีแต่มือปืนทั้งนั้นครับ175 กิโลนะทุกคนจากนี้ไปบ้านเรา3 ชั่วโมง 9 นาที แล้วก็ไปถึงประมาณบ่าย 3พอดีนะทุกคน บ่าย 2บ่าย 3ประมาณ4 โมงเย็นนะ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน น่าจะประมาณนั้น โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ได้แวะเติมน้ำมัน แล้วก็ กินกาแฟไปครับ เติมน้ำมันไปอีก470 บาท กาแฟอีก60 บาทนะทุกคน งบ1,000นะวันนี้ งบ1,000ของเราก็เมื่อเช้านี้เติมน้ำมันมา210 บาท แล้วก็ ไปกินข้าวบนเขาพญาเดินธงอีก65 บาท แล้วก็แวะเติมน้ำมันอีก470 บาท แล้วก็กาแฟอีก60 บาท รวมแล้วประมาณ805 บาทนะทุกคน เรายังเหลืออีก195 บาทนะโอเค ไปครับเดินทางต่อ ระยะทางเหลืออีก168 กิโลเมตร3 ชั่วโมง 3 นาที ไปครับ ตอนนี้ก็เวลา 13:25 นาที ขากลับเราจะกลับทางนี่นะทุกคนทางบ้านนานะ ทางนครนายก เมื่อเช้านี้เรามา ทางไอ้นี่นะทาง อะไรอะเลียบคลองมา ปทุมหรือเปล่าคลองรังสิตอะทุกคนเราเลียบคลองมาทางนั้น มาออกตรงอะไรอะหนองแคสระบุรีนะ โอเค ไปครับเดินทางยาวๆ ไม่ได้กลับทางเดิมด้วยทีนี้โอ้โห ตายแล้วไปถูกวะเนี่ย มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอด ขึ้นเขาอีกแล้ว อันนี้น่าจะไปออกมวกเหล็กนะทุกคนนะ ถนนเส้นนี้2089โอ้ ถนนดีนะทุกคนนะ ขับมันเลยแบบเนี้ย เช้านี้มาฝั่งเลียบคลองมาโอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคน ขากลับเดี๋ยวกลับฝั่ง นครนายกดีกว่า ฝั่งบ้านนาดีกว่า โอ้ภูเขากำลังเขียวเลยโอ้โหเขียวแล้วปะ บรรยากาศมันได้ว่ะ โอ้แถวนี้ที่เที่ยวเยอะนะทุกคนนะ โอ้ แต่อยู่นะปะ บูด้าโอ้ยบูด้าคอฟฟี่นะมากินนี่ปะ ว่าน้องปลุก แถวนี้ที่พักเยอะเว้ย เฮ้ยไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะ จังหวัดสระบุรี GPS พาเรามาทางนี้นะ นี่ไงสถานีตำรวจภูธรมวกเหล็ก เย้ เอา อันนั้นมันสะพานอะไรเนี่ยทุกคนมันคือเฮ็ดสูงแท้ โอ้เป็นตาย่านโอ้เฮ็ดสูงโอ้ สถานีรถไฟลอยฟ้า โอ้ เฮ็ดสูงแล้วว่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้าสู่ถนนมิตรภาพแล้วนะจ๊ะ มุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านนา ตอนนี้ก็เวลา 13:52 น.อีก136 กิโลถึงบ้านนะทุกคน ตอนนี้เราวิ่งมาทั้งหมด285 กิโล ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 12.4 ลิตรนะ เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะทุกคน เพื่อที่จะรัดเข้าไปบ้านนา นครนายก ฮะ ใช่ไหม นี่ บ้านหินกองอำเภอบ้านนา เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่นะ ออกบางน้ำเปรี้ยว นี่เขาเรียกว่าแยกแก่งคอยนะทุกคน นะครับ เลข33ยาวๆ ยังไม่ไปถึงไหนเลย ปวดดาก โอ้พี่ใหญ่เยอะไว้เส้นนี้ ไปครับ เฮ้ยโอ้ยบะซิ่งบะซิ่ง เว้ย ยังเอาครับป้ายทะเบียนไม่ใส่ด้วย ฟิวแฟนด้วย ตอนนี้เราก็ถึงแยกบ้านนาแล้วนะ แล้วก็รอเลี้ยวขวานะทุกคนนะ โอ้ติด ไม่ได้แล้วไปครับ บางอ้อ9 กิโล โอเคครับรังสิตตรงไป เลี้ยวซ้ายองครักษ์เดี๋ยวเราไปทางองครักษ์นะทุกคน ครับบางน้ำเปรี้ยว ออก ฉะเชิงเทรา บ้านของเรา60 กิโล ไปครับมุ่งหน้าสู่ เมืองฉะเชิงเทรา เหลือระยะทางอีก60 กิโล ตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว369 กิโลนะครับ ใช้น้ำมันไป16 ลิตรแล้วนะทุกคนนะ โอ้ ตอนนี้ก็เวลา 14:14:47 นะครับ ไป เรื่อยๆครับ โอ้ ถนนนี่ยังวะเนี่ย ถนนไปดาวอังคารหรือเปล่าวะ โอ้ โอ้โหโอ้โห ล้อลอยเลย ปวดปวด โอ้ โอ้โห โอ้ข้าวเขียวๆ โอ้ข้างหน้าคือมืดๆวะ ฝนตกปะเนาะ โอ้ข้าวเขียวๆครับ ไปครับไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แยกบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ถนนไหม ขี่ไล่เลยวะ ฉะเชิงเทรา15 โลโอ้ยถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เราก็วิ่งมาทั้งหมด404 กิโลนะ ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 17.7 ลิตรนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เวลา 15:11 นาที ก็รีบเกินยิบหาย อันตรายนะเนาะ เขาจะรีบไปไหนไม่รู้นะทุกคนนะ เขาแซงยับอะ อันตรายนะมันจะไม่อันตราย ดูดิดูดิ ดูดิ โอ้โห สงสัยเขาปวดขี้ว่ะ ไปแบบโหดมากอะ แซงแบบยับยับอะ ตรงนี้ก็ทำนานแล้วเลยยังไม่เสร็จเลยนะโอ้โห ไม่รู้ว่าลูกพี่เขารีบไปไหนนะ ต้องปล่อยให้พี่เขาไปก่อนนะเขารีบอะ เราอย่าไปขวางทางเขา ไปเลยพี่ โอ้โหล้อฟรี โอ้โห น่าจะธุระด่วนนะ โอ้โห ไปแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ถนน เขาเรียกว่าถนนหมอฮะ เพราะว่าสองฝั่งทางสองข้างทางนี่มีแต่หมอหมดเลยนะทุกคน <laughs> ถนนหมอถนนหมอ คนดูนะโอ้โหมีแต่หมออ่ะ ซ้ายขวามีแต่หมอนะทุกคน เขาเรียกว่าถนนหมอ ชิหายแล้ว ติดอะไรคะ รถเขาสตาร์ทไม่ติดนะทุกคน รถติด ถนนหมอถนนหมอ จากนู่นมาถึงนี่นะทุกคนมีแต่หมอเลยนะ ถนนหมอจริงๆ เย็ด ไปครับ โอเค ข้ามแม่น้ำครับ น้ำลงเลยเนี่ย ลงหน่อยนึง ลงไม่เยอะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็จบทริป เขาพญาเดินธงไปกลับนะทุกคนนะ แล้วก็ นิวซีแลนด์เมืองไทย ไปกลับด้วยงบ 1,000 บาท ไปเที่ยวลพบุรีด้วยงบ 1,000 บาทนะเติมน้ำมันด้วยกินด้วย เติมน้ำมันครั้งแรก210 บาท แล้วก็ กินข้าวไป65 บาท แล้วก็ เติมน้ำมันรอบที่2ไปอีก470 บาท กินกาแฟไปอีก60 บาทนะทุกคน รวมแล้วได้ประมาณ805 บาท เราก็ยังเหลืออยู่195 บาทนะ โอเคทุกคนมีเงินน้อยก็เที่ยวใกล้หน่อย โอเคครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กันด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ